Droprich ไม่ใช่บริษัทอาหารเสริม Droprich Group เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปช้อปปิ้งชื่อว่าแอป Droprich แอปนี้เนี่ยจัดจำหน่ายสินค้าสุขภาพและความงาม เครื่องสำอาง cosmetic ต่างๆ หน้าที่ของ Droprich ก็คือ เอาสินค้ามาวางในระบบ จัดโปรโมชั่น แจกคูปอง พัฒนาระบบให้รองรับคนเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านคน นี่คือส่วนของ Droprich ส่วนของทุกคนที่เข้ามาใน Droprich ก็มีสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนของลูกค้า ส่วนที่สองคือนักธุรกิจ ลูกค้าเข้ามาทำหน้าที่อะไร ซื้ออย่างเดียว ส่วนนักธุรกิจก็เข้ามาสร้างรายได้ และก็ได้รับส่วนลด นักธุรกิจในที่นี้เนี่ยมีด้วยกันสองตำแหน่ง คือตำแหน่ง ซี อี โอ และก็ตำแหน่ง บี โอ ซี อี โอ เวลาขายสินค้าจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี โอ จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนต่างครั้งแรก คุณลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าคุณแนะนำแอป Droprich ให้ลูกค้าไปติดตั้งสักล้านคน นั่นคือลูกค้าของคุณทั้งหมด แต่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเป็นล้านล้านชิ้น คุณไม่ต้องพัฒนาระบบ ระบบการคำนวณหลังบ้านจัดการให้เสร็จ ลูกค้าที่โหลดแอปผ่านคุณ เขาซื้ออะไร คุณได้เงินตลอดชีวิต